ครับ นี่คือเอาที่ร่อนออกแล้วนะครับ มันจะเห็นกันชัดๆนะครับ เห็นชัดๆเลยว่า มัน ได้เยอะประมาณไหนนะครับ นะครับ มันจะมี ตัวเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ่ายลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆประมาณนี้ครับ จะเยอะมากนะครับ ไข่ บางฟองก็ นี่คือไข่ที่ เดี๋ยวนะครับ ร่วงแล้ว ไข่ที่มัน ออกมาแล้วก็มีนะครับ ส่วนไข่ที่ ยังไม่ออกมาก็มีนะครับ ก็คือว่า นี่ครับ ไข่ไส้เดือนนะครับ ชัดไหมครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ ตัวไส้เดือนก็ยังดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่เลยนะครับ นะครับ ในไข่ฟองหนึ่งก็มี 4-20 ตัวนะครับ ตามที่ศึกษามานะครับ เห็นไหมครับ ไข่พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมมีไม่เยอะนะครับ แต่ผมพยายามจะ ลงทุนให้ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์เองนะครับ ลองทำดูนะครับที่บ้านนะครับ กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนจะละเอียดมากนะครับ ผมก็ทำมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ซื้อพันธุ์เข้ามานะครับ 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับ ก็ได้ตัวไส้เดือน ก็ไม่ถึง1,000 ตัวนะครับ อันนี้พยายามเห็นไหมครับ ไข่ก็เยอะนะครับ ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องมันไม่ค่อยดีเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไข่ครับ อันนี้ก็ไข่ครับ อันนี้ก็ไข่นะครับ ไข่ อันนี้ก็ไข่นะครับ นี่ก็ไข่มันนะครับ โอ้เยอะนะครับ ใครที่สนใจก็ลองศึกษาดูใน YouTube นะครับ ก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ผมก็อยู่ขอนแก่นนะครับ อำเภอกระนวนนะครับ จังหวัดขอนแก่น ที่ตำบลน้ำอ้อมนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่มีความสามารถทำได้ครับ ประหยัด แต่ ทำเล็กๆครับ แต่อนาคตนี้วางแผนไว้ จะทำเยอะๆนะครับ เอาไว้ใช้เองครับ ถ้าเหลือก็เอาขายครับ จำหน่ายนะครับผม แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณครับ